ทุกคนเห็นข้างหน้านี้ใช่ไหมโอ๊ยลืมสวัสดีเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะทุกคนขอสวัสดีทุกคนค่ะ พบกับช่องบายฝนนะคะ โอ้ยขอยังไม่ออกสื่อนะคะ ทุกคนเพราะว่าตาบวมมาก นี่นะคะทุกคนโซนข้างหน้านะคะ ฝนเคยมีคลิปเนาะ คลิปทำ ไอ้ปูตัวหนอนตรงนี้นะคะ ตอนแรกกะว่าจะให้มันเป็นโซนสีม่วงนะคะ สรุปเอาไปเอามา โซนสีม่วงของเราก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่ก็มีกุหลาบสีม่วงนะ นี่คือ Quicksilver ใช่ไหม เดี๋ยวจะมี Rainy Blue นะคะ แล้วก็ Kinda Blue ของเรามันก็ตายไปแล้วเรียบร้อย ยังไม่เคยอัปเดตให้ทุกคนได้ดูเลยใช่ไหม เดี๋ยวฝนจะอัปเดตเป็นอีกคลิปก็แล้วกันนะคะ หรือว่าอัปเดตคลิปนี้เลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในคลิปนี้ก็แล้วกันนี่นะคะ จะถึงฤดูการปลูกผักปลูกดอกไม้แล้วค่ะทุกคน นี่ฝนเคลียร์นะคะ เคลียร์หญ้าออกหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ทำ อุ้ย อยู่ดีก็ เหลือแต่ทำขอบนะคะ ขอบบล็อกขึ้นมา อาจจะเอาไม้หรือเอาบล็อกก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นไม้ไผ่ก็ได้เนาะ ทำเป็นขอบให้ดินมันสูงกว่านี้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่ฝนตกเนาะ ฝนก็สังเกตดูแล้วว่าขนาดดินที่มันประมาณนี้ก็ยังมีน้ำขังได้อยู่นะคะ เดี๋ยวฝนจะขอเอาสูงอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาแบบ ระบายน้ำได้ดีกว่านี้นะคะ ก็คิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ในอนาคตก็ไม่รู้ว่าอาจจะขี้เกียจขนดินหรือว่าอะไรนะคะ ตรงนี้ก็จะปลูก โซนข้างหลังตรงนั้นก็จะปลูกเป็นกุหลาบหมดเลย แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเอากุหลาบอะไรมาลงนะคะ อาจจะเป็นสีเดียวหมดหรือว่าหลายๆสีคะกันก็ไม่รู้นะคะ ส่วนโซนข้างหน้าก็จะเว้นไว้เหลืออีกหน่อยนึง เอาไว้ปลูกไม้ดอกที่มันเป็นต้นเตี้ยๆอย่างเนี้ยค่ะ เห็นไหม อย่างบานชื่นแคระอย่างเงี้ยค่ะ สีเนี่ย บานชื่นแคระบานชื่นแบบเนี้ย เป็นประเภทเนี้ยค่ะ ที่มันไม่เป็นต้นสูงมาก ให้มันแบบ มีระดับหน่อยเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ยังไม่รู้ว่ารูปร่างมันจะออกมายังไงนะคะ ตอนที่ มีกุหลาบนะคะ ที่จริงฝนต้องเอาลงปลูกไว้นานแล้วแหละนะคะ แต่มันยังไม่ได้ทำ มันจะถอนหญ้า ฝนมันก็ตกแล้วก็ดินเปียกนะคะ ก็เลยเพิ่งมีโอกาสได้ทำ เพราะว่าฝนเพิ่ง หยุดตกนะคะ ฝนเพิ่งหยุดตก ตอนแรกตรงนี้ก็จะเคลียร์เป็นโซนดอกไม้นะคะ ก็ยังไม่ได้เคลียร์นะคะทุกคน มาอัปเดตกันแล้วกันนะคะ ก่อนจะถึงหน้าหนาวเนาะ ต้นไม้ใบหญ้าของเราก็มีโรคประปรายค่ะ ตามธรรมชาติของมัน เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูโซนนี้ นี่โซนกว้างๆมุมของเราก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่เห็นไหมตรงนั้นก็จะเป็นโซนดอกไม้ตรงนี้อาจ ถ้ามันทึบๆอาจจะแบบ อะไรก็ไม่รู้อาจจะมานั่งเล่นหรืออะไรก็ได้แต่เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูทีโรสต้นแรกของเราเนาะ นี่ค่ะ เคยถ่ายให้ดูแล้วเนาะเป็น Yellow Fair นะคะ นี่ พุ่มโตแล้วนะนี่นะคะอันนี้คือยังไม่เคยปล่อยดอกนะทุกคนนี่ยังไม่เคยปล่อยดอกนะ เนี่ยอาจจะได้ปล่อยดอกน้องเขาเร็วๆนี้นะคะอันนี้คือทีโรสเลยนะ Yellow Fair ค่ะ นี่จ้าเดี๋ยวจะพาไปอัปเดตคินดาบู <laughs> เดินมาโซนข้างหน้าค่ะเดี๋ยวเราไปดูคินด้าบลู นะคะ อากาศช่วงนี้ก็จะแห้งๆหน่อยค่ะมันก็จะเข้าฤดูกาลปลูกผักปลูกดอกไม้แล้วนะทุกคน เตรียมตัวเลยจ้าหาดอกไม้ต้นไม้มาปลูกเลยนะทุกคน อันนี้ที่เห็นไม่มีใบก็คือฝนตัดออกนะคะมันก็จะแห้งๆแกงๆ ตัดออกเยอะแล้วแล้วเขาก็แตกตา พร้อมแตกตาแล้วค่ะแตกตาขึ้นมาแล้วแหละไม่ใช่ว่าพร้อมหรอกนี่ นะคะบางคนอาจจะเห็นว่าโอ้ฝนไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรือเปล่าไม่ได้บำรุงหรือเปล่ามันสมควรที่จะบำรุงก็คือ นะคะก็คือตัดแต่งนะคะตัดแต่ง นี่ค่ะ ตัดแต่งจนเขาแตกตาแล้วค่ะตอนที่เห็นครั้งก่อนอาจจะเป็นคลิปสั้นเนาะ เพราะว่ามันเป็นโล่งๆแห้งแล้งแห้งแล้งหน่อยนะคะเพราะว่าฝนตัดตอนนี้เขาก็แตกตาออกมาแล้วค่ะเดี๋ยวเขาก็จะบึบบับบึบบับบึบบับมีแต่ใบแล้วเนาะ อาจจะได้เห็นดอกกันเร็วๆนี้อันนี้คือน้องเรนนี่บลู เดี๋ยวฝนจะเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่แล้วออกไปตั้งข้างนอกนะคะต้นตัวนี้เพราะว่า เราเลี้ยงต้นให้เขาใหญ่แล้วแหละเนาะเดี๋ยวพอหน้าหนาวให้เขาออกดอกนะคะแล้วเราก็เปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่เนาะแล้วก็ยกไปโซนตรงที่ว่าฝนจะเอาไว้สีม่วงแหละค่ะทุกคน นั้นก็ ไม่มีใบเลยใช่ไหมที่จริงตอนแรกว่าจะตัดให้ต่ำกว่านั้นมองเคอนะคะแต่เอาไว้ประมาณนี้เสียดายกิ่งเขาใหญ่มาก มันก็โล่งๆแห้งๆอย่างเงี้ยแหละค่ะ อ๋ออันนี้คือชัวเอมมีคนมาคอมเมนต์ให้ฝนอัปเดตนะคะแต่ฝนยังไม่ได้อัปเดตให้ทุกคน ตอนที่พันแล้วน้องเขาแตกกิ่งเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวฝนจะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วมา เล่าให้ฟังในประสบการณ์ของฝนที่ปลูกน้องชัวเอมขึ้นซุ้มเนาะ นะคะอันที่เห็นยอดยาวๆนั่นก็คือ Red Eden นะคะนี่ ตรงนี้ก็จะเป็น มองเคอร์ค่ะนี่เห็นไหมน้องเขาโตดีโตเร็วมีใบด้วยนะส่วนต้นอื่นไม่มีใบแต่ส่วนมองเคอร์นี่เขามีใบแตกยอดดีค่ะ นี่ไม่ได้บำรุงอะไรอะค่ะเนี่ย ในสวนของฝนอะ นี่เห็นไหมคะ ตั้งแต่ตัดแต่งกิ่งมานะคะ แล้วก็ปวดตาเนาะ ก็ไม่อยากจะทำอะไรแล้ว ก็ตัดแต่งกิ่งเสร็จฝนก็ใส่ปุ๋ยเม็ดทางดินแค่นั้น ยังไม่ได้ใส่ฮอร์โมน ยังไม่ใส่อะไรนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่ยาฆ่าเชื้อราอะไรเลย เขาเป็นราฝนก็ปล่อยให้เขาร่วงไปตามธรรมชาติของเขานะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวก็เข้าฤดูกาลเขาแล้วเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะสวยนะคะ จะสวยไม่สวยก็จะอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูคินด้าบลูพูดมาเยอะละ <laughs> ฝนก็บางทีถ้าได้พูดก็พูดเยอะเหมือนกันนะทุกคน แต่ถ้าไม่ได้พูดก็คือไม่ค่อยอยากจะพูดอะเนาะ ใช่ไหม ที่ของเราก็โล่งโจ้ง มีแต่ป่านะคะ ป่า ตรงเนี้ยมันปลูกต้นไม้ไม่ได้นะคะ พอหน้าฝนปุ๊บ มันเป็นสนาม ตอนหน้าหนาวมันเป็นสนามหญ้าสวยมากนะคะ แต่พอหน้าฝนนะ มันจะเดินไม่ได้เลยนะคะ เดินไม่ได้เลยแหละ <laughs> น้องๆกุหลาบที่ นั่นก็ <laughs> มันก็ตามยถากรรมเนาะทุกคน จริงๆนะ ถ้าใครเป็นมือโปรหรือว่าใครที่รักกุหลาบมากๆ ฝนก็เป็นคนรักกุหลาบมากๆเหมือนกันนะ แต่บางทีเราอะ บางทีเราไม่มีอารมณ์ บางทีเป็นบางวันเนาะ บางทีเราก็ไม่มีอารมณ์ที่จะมาดูมาอะไรมันอะ ก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ ตายแล้วนะเนี่ย อันนี้ตายแล้วนะ เนี่ย ไม่เหลือความเป็นกุหลาบแล้วนะคะ นี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ ฝนลืมชื่อมันละ Midnight Blue นะคะ เขาจะออกดอกสีม่วง ถ้าเกิดอากาศเย็นๆเนาะ น้องเขาก็ไปละ เดี๋ยวก็ซื้อมาใหม่นะคะ ซื้อมาเลี้ยงใหม่เนาะ ฝน <laughs> เห็นไหมคะ เวลามันจะตายเราก็แค่ต้องทำใจนะคะ ให้เราทำใจนะ ทำใจแล้วก็ซื้อมาใหม่นะคะ อันนี้ตายละ ก็ต้องเอาไปทิ้ง ส่วนมาดูกุหลาบคินด้าบลูของเรา นี่นะจ๊ะ ฝนจะไม่โกหกอะไร ฝน เอาจริงๆฝนก็จะไม่พูดโกหกอะไรอะเนาะ เพราะว่าเราถ่ายทอดออกไปแล้ว เราก็มาพูดแล้วก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะคะ อันนี้คินด้าบลูของเราที่ฝนปลูกไปเนาะ เขาก็ไม่รอดแล้วค่ะ นะ ตาเขาก็ตายละ ให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ น้องเขาก็ ไปที่ชอบที่ชอบเรียบร้อยแล้วค่ะ คือตัดอะคือมันเป็นราก็ตัดมันอาจจะเป็นที่ความชื้นแล้วก็ระบบรากของน้องเขาด้วยแหละค่ะ หรืออาจจะเป็นวิธีของฝนมันอาจจะไม่ถูกต้องนะคะ ให้ดูตูดมัน อ๋อเดี๋ยวฝนจะมาอธิบาย มี อะไรนะเขามาคอมเมนต์ว่า ทำไมฝนเรื่องเยอะจังที่ใส่ ตะกร้าลงไปใน ครอบเข้าไปในกระถางเนี่ยเนาะ ฝนก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่แนะนำ ฝนเข้ามาแต่ที่เอาในความคิดของฝนนะคะฝนก็บอกว่าใครชอบวิธีของฝนก็ลองเอาไปปรับใช้ดูฝนไม่ได้บอกว่าแนะนำให้ทุกคนใช้ตะกร้าเหมือนฝนนะคะ เขาก็บอกว่าอะไรเขาคอมเมนต์ว่าส่วนใหญ่ๆเขาก็ไม่เห็นจะมาใส่ตะกร้าทำไมฝนเรื่องเยอะจังอย่างเงี้ยเนาะ ทำไมฝนเรื่องเยอะจังเอาตะกร้ามาทรงมาใส่อย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะ ฝนก็จะมาอธิบายในแง่ของฝนก็แล้วกันเนาะฝนไม่อยากคอมเมนต์จะมาอธิบายในแง่ของฝนแล้วกันนะคะว่าทำไมฝนถึงใส่ตะกร้าคือฝนมีตะกร้านะคะ ฝนมีตะกร้าพอดีนะคะฝนมีตะกร้าพอดีฝนก็เลยเอาครอบใส่นะคะฝนไม่ได้ว่าใส่กุหลาบทุกต้นนะคะตะกร้าฝนไม่ได้ซื้อมาใส่ทุกต้นนะคะฝนมีฝนก็ใส่ฝนก็บอกทุกคนไปหลายๆคลิปเนาะที่เข้ามาดูฝนก็บอกว่าถ้าฝนมีฝนก็ใส่แล้วฝนก็แนะนำทุกคนว่าถ้าทุกคนมีตะกร้าทุกคนก็ใส่นะคะเพื่อให้น้องเขาระบายน้ำได้ดีนะคะ ให้น้องเขาระบายน้ำได้ดีนะคะไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะทุกคน เนาะ <laughs> นะคะอันนี้ก็คือความคิดของฝนนะถ้าใครมีก็ใส่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ฝนก็บอกว่าเอาเป็นกระเบื้องหรือเป็นเศษหินเศษดินอะไรก็ได้อะค่ะมาลองตูดก้นเพื่อให้หน้าฝนอะมันระบายน้ำได้ดีไม่ขังในกุหลาบอะเนาะฝนก็บอกเพื่อนๆทุกคนในแบบนั้นเนาะแต่บางที คนเข้ามาดูที่เขารักกุหลาบจริงๆเป็นมือโปรจริงๆเขาก็อาจไม่เข้าใจในการสื่อสารของฝนก็ได้นะคะทุกคนแต่ฝนก็ขอขอบคุณที่แนะนำกันเข้ามานะคะทุกคอมเมนต์ทุก คอมเมนต์ทุกข้อความนะคะฝนก็ น้อมรับนะคะน้อมรับคำติชมนะคะก็จะเอามาปรับใช้กับกุหลาบของเราให้ดีที่สุดนะคะฝนเป็นคนปลูกกุหลาบสายขี้เกียจนะคะ <laughs> อาจจะไม่มีตารางกุหลาบนะคะแต่ช่วงแรกๆฝนปลูกกุหลาบอะนะคะฝนปลูกกุหลาบฝนมีตารางการใส่ปุ๋ยกุหลาบเนาะ ฝนมีตารางการใส่ปุ๋ยกุหลาบนะคะทุกคน แต่ช่วงนี้ฝนก็ไม่ค่อยมี เพราะไม่ค่อยมีอารมณ์ที่จะทำอะไร เพราะตามันมัวแล้วก็มองไม่เห็นนะ ก็เลยปล่อยตามยถากรรมนะคะทุกคน อ่ะ นอกเรื่องเยอะละ ก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะทุกคน คินด้าบลูของฝนก็คือไม่รอดนะคะ ส่วน2ต้นนี้คือ Midnight Blue คินด้าบลู อันนี้ฝนก็จะซื้อมาปลูกใหม่นะคะ มาแก้ตัวใหม่ ก็แค่นั้นค่ะ การปลูกกุหลาบของฝนเนาะ ฝนไม่ได้มีเพราะฝนไม่ได้มี วัตถุเยอะปุ๋ยเยอะ พร้อมโลสอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเครื่องเคียงกุหลาบแล้วกันเยอะแยะนะคะ ก็ฝนจะปลูกดินเพาะดินอะไรต่างๆนานา ฝนก็จะเอาตามที่ฝนมีก็แล้วกันนะคะทุกคน ใครที่เห็นแล้วไม่ชอบก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็ฝนก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวก่อนจะไป ถุงขาวนั่นน่ะ ซื้อมาได้2เดือน3เดือนแล้วนะทุกคน เนี่ยสำหรับคนขี้เกียจนะ มันก็ยังอยู่ในถุงขาวเหมือนเดิม ซื้อมาได้2-3เดือนละ อยู่ถุงขาว Twilight Zone ฝนจำได้ Twilight Zone ในถุงขาวนะ ซื้อมา2-3เดือนแล้วกระถางก็ซื้อมาแล้วนะ แต่ก็ไม่เปลี่ยนน้องเขาสักที เดี๋ยวลมหนาวมาแล้ว เดี๋ยวฝนก็จะมาเปลี่ยนน้องเขาทยอยเอาต้นที่มีลงดินลงกระถางให้น้องได้แตกกิ่งใหม่นะคะ <laughs> นี่เห็นไหม ฝนเป็นคนปลูกกุหลาบสายขี้เกียจนะ เป็นแบบ ทิ้งๆขว้างๆอ่ะทุกคนนะคะ แต่อยากถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นว่าการปลูกกุหลาบเราไม่จำเป็นต้องมีเครื่องเยอะ มีเครื่องเคียงเยอะ มี prop มีอะไรเยอะแยะ เราก็สามารถปลูกได้ ปลูกให้มีความสุขนะคะ ทุกคน อย่าปลูกให้มีความทุกข์นะ ไม่ใช่ว่าอันนี้เราก็ไม่มี อันนั้นเราก็ไม่มีที่บ้าน แล้วก็ ไปสรรหานั่นสรรหานี่ แล้วก็เกิดความเครียด เกิดความวิตกกังวลเรื่องกุหลาบนะคะ อย่าวิตกกังวลนะคะ ทุกคนเอาที่เรามีจริงๆค่ะ ปลูกกุหลาบนะ ตายก็ซื้อใหม่นะคะ ทุกคน บางครั้งอ่ะ ซื้อปุ๋ยซื้อยาซื้อไอ้เครื่องเคียงกุหลาบอ่ะ เยอะกว่าซื้อต้นกุหลาบอีกนะ จริงไหม แพงกว่าซื้อต้นกุหลาบใหม่1ต้นเลย ลองค่ะ ลองผิดลองถูก ฝนลองผิดลองถูกเถอะค่ะ เนาะ กับกุหลาบนะคะ ตายก็ซื้อใหม่นะ <laughs> สโลแกนฝนนะคะ โอเคค่ะ เสียงดังหน่อยนะคะ เพราะมีรถไถ เพราะฝนพี่เขาไถดินจะปลูกผักอะเนาะ ปลูกผักไว้อะ ลมหนาวมันมาแล้ว เราก็จะปลูกผักปลูกไม้เอาไว้กินอย่างเงี้ยค่ะ โอเคจ้า คลิปวิดีโอนี้ฝนก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าทุกคนชอบนะคะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ นี่ธรรมชาติ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย